เปิดหม้อหน่อยไหม
มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินข้าวป่านำกันมาเด้อ
เอา
มานะ
เปิดกะคนตั๊ว มันเปิดซื่อๆ เลยนะ <laughs> อัน เอามี
อันนี้เนี่ย
อยู่
มาเบิ่งเนี่ย เอาแกงปลา อันนี้ปลาขะแยง เนี่ย เนี่ย ปลาขะแยงนี่นะ นี่นะ เห็นบ่เนี่ย ไปบ้านน้อยมา ยายคองให้ปลาน้อย ให้ปลาขะแยงมาอ่อม มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันนี่เด้อ อยู่เถียงนาน้อยนี่นะ เอาใส่ผักก่อนเด้อ โอ้ย มันตาแซ่บแท้ว่ะ
ฟ้าวๆ เด้อ หิวว่ะ จะกินข้าวได้เนี่ยนะ
กินข้าวป่าเด้อ มาเบิ่งนี่มา คือนา
เบิ่งอีกแล้วบ่เนี่ย โอ้
น่ากินไหมเนี่ย ใส่ผักแล้ว
โอเค โอเค แซ่บ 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 เอา เดี๋ยวก็จะโพสต์ให้